สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการสร้าง QR Code LINE กลุ่มได้ง่ายๆครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดใช้งาน LINE อยู่แล้วต้องการสร้าง QR Code LINE กลุ่มนะครับไว้สำหรับการแชร์ให้คนอื่นนะครับที่สามารถสแกนแล้วก็เข้ามาใน LINE กลุ่มของเราได้ครับอย่างเช่นกลุ่มครอบครัวนะครับกลุ่มหมู่บ้านนะครับกลุ่มผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถแชร์ได้ง่ายๆครับซึ่งขั้นตอนในการสร้างนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการสร้าง QR Code LINE กลุ่มนะครับเพื่อที่ว่าเอาไปใช้งานอย่างเช่นส่งไปคนอื่นนะครับเราสแกนเข้ามาในกลุ่มเรานะครับหรืออาจจะทำเป็นรูปเก็บไว้แล้วส่งเอาไปทำพวก artwork ต่างๆ ไว้แปะนะครับอย่างเช่นไลน์กลุ่มหมู่บ้านนะครับไลน์กลุ่มผู้ปกครองนี้เราสามารถทำได้ครับขั้นตอนก็คือให้กดมาที่ LINE ครับแล้วก็เข้ามาที่กลุ่มที่เราต้องการนะครับกลุ่มที่เราต้องการนะครับกดไปที่ขีด3ขีดด้านบนนะครับ จากนั้นหาหัวข้อคำว่าเชิญครับเชิญนะครับที่เป็นรูปคนแล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็จะมีคำว่า QR code ครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เราก็จะได้ QR code ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถ กดบันทึกครับ กดบันทึกได้เลยนะครับ กดบันทึกเสร็จนะครับ เราก็นำ QR code นี้นะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์รูปภาพของเรานะครับ เราก็จะได้ QR code ตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้แหละครับ เราสามารถส่งต่อให้คนอื่นได้นะครับ แล้วก็เอาไปทำเป็น artwork ก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการทำเป็นเอาไปแปะนะครับ ให้คนที่อยู่ในเดินผ่านไปผ่านมา แล้วต้องการเข้ามาในกลุ่มของเราเนี่ยสามารถสแกนได้และนี่คือขั้นตอนในการสร้าง QR Code LINE กลุ่มได้ง่ายๆครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ